โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพวกเรานะครับ เพจสองอ้วนชวนเที่ยวนะครับผม ก็วันนี้จะมาทำการรีวิวที่นอนนะครับ Sleeping Pad ของตัวนี้ครับ Camping Naturehike นะครับเป็นตัว Single Body ครับนอนได้คนเดียวนะ ขนาดนะครับเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง มันต้องดูด้านในใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ชมข้างในกันเลยครับว่าลักษณะเป็นยังไง ไป โอเคครับอันนี้ก็อาจจะไม่เห็นหน้าชัดๆนะเนี่ย ตัว Naturehike เดี๋ยวจะทำการเปิด เอาตัวที่นอนออกมาใกล้เกินไปไหม จะได้มองเห็น ครับ อ่า รูดออกมา หมดเลยก็ได้ โอเค นี่นะครับ แล้วก็นี่นะฮะตรงใต้ถุงนะครับเขาจะมีข้อมูลบอกมองเห็นไหม นี่นะ ตรงโซนนี้เนี่ยเขาจะมีข้อมูลบอก ขนาดนะครับ นี่ขนาด นี้ เป็นขนาดสองร้อยนะครับคูณเจ็ดสิบหกก็คือความยาวสองร้อยสองเมตร นะครับความกว้างของตัวที่นอนเจ็ดสิบหกแล้วก็ ความหนาครับสิบเซนติเมตรโอเคเดี๋ยวตัวนี้ออกไปตรงนู้น แล้วก็ทางตัวที่นอนนะครับตรงนี้เขาจะมีฝาเอาไว้เปิดปิดจุก เปิดเอาลมเข้าแล้วก็ไล่ลมออกนะครับแล้วก็จะมีตัวคลิปล็อกมาให้ แล้วก็ทำการแกะ เอาไว้สักด้านหนึ่ง โอเคแล้วก็ คลี่ออกไปเลย อันนี้จะเป็นส่วน ส่วนท้ายนะครับ เราคลี่ออกไปเลย ติดเตารีด ขอดันเตารีด อ่า เนี่ยลักษณะ จะเป็นประมาณนี้มองเห็นไหมเนี่ย ลักษณะหลังจากเราคลี่ออกมานะครับ มันก็จะแบนๆแบบนี้ แฟบๆแบนๆแบบนี้นะครับวิธีก็คือนี่ครับ ให้เรา ให้เราทำการปลดจุกตรงนี้ออกนะครับหมุนหมุนฝาออก หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อทำการเปิดนะครับ นี่พอเปิดออกมาจะเจอ แผ่นด้านในลักษณะนี้นะครับซึ่งวิธี การสูบลมเข้านะครับถ้าเนี่ยฮะแผ่นสีส้มสังเกตนะครับถ้าเป็นแผ่นสีส้มที่เป็นปิดทึบแบบเนี้ย แบบเนี้ยด้านเนี้ยคือเอาลมออกแต่ถ้าเราดันนะครับเราสามารถดันได้นะ ดันด้านใดด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ครับดันไปเลย นี่ ดันแล้ว ดันให้มันพอดีพอดีนะครับนี่มันจบกันให้เป็น ด้านแบบนี้ออกมาให้มันมีไอเนี้ยแง่งๆตรงนี้ออกมาคือการรับลมเข้านะครับ นี่ก็จะมีเปื้อนๆหน่อยโอเคทีนี้หลังจากที่เรา เปิดแล้วเราก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่ง ตอนนี้เราก็ทำการ ไล่ลมเข้าและ ให้ลมเข้านะครับ อ่า อ่า กล้องไม่โฟกัสเนี่ยครับเราเปิดจุกแล้วก็พลิกมาด้านนี้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ ยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกทีหนึ่งว่าพอมัน เต็มที่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เรา ปล่อยให้ลมเข้ามาเป็นระยะเวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับซึ่งตัวที่นอนเนี่ยมันอาจจะยังไม่ฟูฟ่องมากเท่าไหร่นะ นี่อันนี้คือหลังจากที่ผมปล่อยมาแล้วนะ ดูตามตามริ้วผ้านะมันก็ยังแบบมีร่องๆอยู่ ถ้าสมมุติว่าท่านใดนะครับที่ต้องการความแน่นนะครับหรืออยากให้มันฟูเพิ่มเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเครื่องสูบลมอัตโนมัติหรือใช้ปากเป่าก็ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ปากเป่าดีกว่าเพราะว่ามันสามารถกำหนดได้นะครับว่าเราจะจะได้ให้มันหนาอันนี้คือหลังจากที่ปล่อยมานะ ทดสอบความนี่นะครับความนิ่มนะ นี่ อันนี้คือผมเอามือกด เนี่ยถ้าเอามือกดมันก็ยังยวบอยู่นะครับยังไม่ถือกับว่า แน่นมากกดไปเนี่ยความรู้สึกก็ ยังไม่ถึงพื้นซะทีเดียวนะแล้วก็ดูความหนานะครับ ความหนาเนี่ยพื้นนะครับ แล้วก็ตัวที่นอนกดมันก็ยังยวบติดอยู่นะเพราะว่าอันนี้คือปล่อยลมแบบธรรมชาตินะครับอัตโนมัติยังไม่ได้ทำการเป่าปากแต่อย่างใดนะ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะผมเอาผ้ามาวางเพราะว่าเดี๋ยวจะลองนอนเทสดู เพื่อกันเปื้อนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสกปรกง่ายเป็นรอยง่ายนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้ ตัวตัวเองครับนอนเข้าไป โอเคแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำการปิดฝานะครับสักครู่นะฮะ ขอเนี่ยตั้งกล้อง โอเค เดี๋ยวผมจะปิดฝาก่อน อ่ะปิดฝานะ โดยที่เราไม่ต้องไปดันข้างในนะครับก็คือปล่อยไว้อย่างนี้แหละแล้วก็ปิดฝาไปเลย เวลาปิดฝาคือหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ โอเค อ่ะทีนี้ผมจะทำการนอนลงไป โอเคนะครับนี่ผมจะเทสให้ตัวเองนอนลงมานะเดี๋ยวลองสังเกตดูว่ามันยวบขนาดไหนนะครับ ผมก็ไม่กล้านอนเต็มนะกลัวเปื้อนอึ๊บอ่ะนอนแล้ว ปึ๊บ ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเรานอนเต็ม ความรู้สึกตอนนี้นะ ตรงท้องเนี่ย ส่วนของท้องนะครับก็ยังรู้สึกว่ามันติดอยู่ ลองนอนหงายดูนะ ผมจะลองนอนหงายดู ปึ๊บ อันนี้คือลองนอนหงาย ลองนอนหงาย พลิกตัวไปมา ก็ยังรู้สึกว่า สรีระร่างกายยังโดนพื้นอยู่นะครับ ลมยังมีไม่มากพอที่จะ ให้ตัวเราไม่ติดพื้น แสดงว่าเราจะต้อง เป่าลมเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเป่าลมกันเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเป่าลมกันเลย อันนี้คลิปอาจจะติดเท้าติดอะไรไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ มา เรามาแกะ บิดทวนเข็มนะครับ อ่า แล้วก็ ใช้ปากเป่าได้เลยนะครับ แล้วผมทำเอาปากเป่าแป๊บหนึ่ง เนี่ยเอาปากเป่าเข้าไปตรงนี้ได้เลย แล้วก็ลองเทสดูว่าโอเคหรือยัง สังเกตดู อ่า นี่ครับ หลังจากที่พอเป่าปุ๊บมันเริ่มตึงขึ้นแล้ว มันเริ่มแน่นขึ้น อืม เดี๋ยวเป่าอีกสักทีหนึ่ง โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ปิดครับ แป๊บนึง โอเค อ่ะ ทีนี้ลองมาดูนะครับ อันนี้คือเนี่ย สังเกตดูจากด้านข้างนะครับ มันเริ่มพองๆออก มันมีความพองออกนะครับ แล้วก็พอลองเอามือกดลงไปเนี่ย มันแน่นกว่าเดิมนะ แน่นกว่าเดิมนะครับ ความรู้สึกว่ามันแน่นกว่าเดิม โอเค ทีนี้เดี๋ยวลองนอนดู ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว เอาไปไกลๆหน่อยนึง ขอตั้งกล้อง ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องโซนกลาง เดี๋ยวผมจะลองนอนให้ดูนะครับ เอาหมอนวางด้วย มันก็ว่าอิงว่าเรากำลังมาตั้งแคมป์นะครับ นอนจริงๆไปเลย ปกติผมเป็นคนนอนหมอน ค่อนข้างสูง อ่ะโอเคนะ ทีนี้ก็ลองขึ้นไป นั่งดูก่อน ปึ๊บ ถ้านั่งอ่ะ นั่งหรือคุกเข่าอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าติดพื้นอยู่แล้วนะครับ แต่พอเรานอนปุ๊บ อ่ะ ทีนี้มานอน นี่ อ่า โอ้โห อันนี้คือความรู้สึกที่ เนี่ยสังเกตที่ด้านข้างนะครับ มันก็จะพองลมนะ อันนี้คือผมเป่าไปประมาณ สี่ สี่ห้าครั้งนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ผนวกกับพอเราเอาหมอนวางปุ๊บเฮ้ยมันสบาย ในความรู้สึกคือสบายเลย จากตอนแรกนะครับที่เราไม่ได้เป่าลมด้วยปากเข้าไปนะครับ ผมรู้สึกว่าหลังผมกับกับก้นผมอะติดพื้น แต่ตอนนี้คือตัวผมไม่โดนพื้นเลย อันนี้คือนอนหงายนะ อันนี้คืออยู่ในลักษณะนอนหงาย โอเค ต่อไปเดี๋ยวจะนอน เนี่ยถ้านอนปกติเราไม่ได้พลิกอะไรมากมายนะครับ ตัวไม่ไม่ติดพื้น อ่ะ เดี๋ยวพอตะแคง อ่ะ พอนอนตะแคง อันนี้คือนอนตะแคงนะ ตะตะตะแคงหันหน้าหากล้องเลย เนี่ยสังเกตดู ตัวสสรีระเราอ่ะมันจะยวบไปตามแรงของตัวที่นอนนะครับ แล้วมันก็ไม่แข็งด้วยนะ มันไม่ได้แข็งจนดันหลังเกินไป แล้วแต่เราครับ แล้วแต่เราว่าเราชอบแบบไหน ชอบแข็งแข็งก็เป่าปากเข้าไปเยอะๆ สูบลมด้วยปากเข้าไปเยอะนะครับ แต่ถ้าเราไม่ชอบแข็งก็เป่านิดเดียวพอนะครับ ให้มันรู้สึกว่าเออนิ่มๆ อันนี้คือกำลังดีแล้วประมาณ สี่ถึงห้า ห้าครั้งนะครับ ในการเป่าปาก อันนี้ผมนอนได้สบายเลย นี่ครับสบายมาก โห สุดยอด อันนี้คือสบายเลย อ่ะ ต่อไปนอนคว่ำทุกครั้งนะครับ ไม่ต้องตกใจเวลาเราพลิก หรือว่าเราลงน้ำหนักเยอะๆเนี่ย บางทีมันอาจจะติดจริง แต่เวลาพอเรานอนราบไปแล้วเนี่ย น้ำหนักมันจะกระจายไปทั่วที่นอนนะครับ ทำให้ตัวเราไม่ติดพื้น อ่ะ อันนี้ผมนอนคว่ำแล้ว อ่ะ อันนี้คือนอนคว่ำนะ อันนี้นอนคว่ำ แล้วผมเป็นคนตัวใหญ่นะครับ น้ำหนักผมร้อยห้านะ น้ำหนักร้อยห้าสูงประมาณร้อยแปดสิบนะครับ อันนี้ที่นอนพอดีเลยกำลังโอเค เนี่ย อันนี้คือนอนสบายเลยครับกำลังดีเลย อันนี้ครับ ก็นี่ฮะ เป็นการนอนคว่ำบนที่นอนนะครับ อันนี้มันก็จะพองตามน้ำหนักของเราที่มันกระจายออกไปทั่วตัวที่นอนนะครับ เนี่ยตัวผมนอนเงี้ย ผมรู้สึกไม่ท้องผมนะครับ ท้องผมไอ้โจ้ยผม <laughs> ไม่โดนไม่ไม่โดนไม่ติดพื้นเลยนะครับ ก็คือตัวเราอยู่บนที่นอนเลย น้ำหนักมันกระจายไปได้ดีนะครับ อันนี้ด้านข้าง ด้านข้างนะครับ ที่นอนตึงกำลังดีนะครับ อันนี้คือเรานอนหงาย นอนหงายอยู่บนที่นอน สบายมากครับ ความรู้สึกคือมันนิ่มนะครับ ไม่แข็งแล้วก็ไม่ไม่ยวบจนเกินไป อยู่ที่การเป่าลมของเรานะครับ ว่าเราจะเป่าลมให้มันนิ่มหรือแข็งขนาดไหนนะครับ แล้วแต่เราชอบ โอเค งั้นสำหรับการรีวิวที่นอน Sleeping Pad ของ Naturehike ตัวนี้ขอขอจบไว้เท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลาไปก่อน หลังจากที่ทำการ ปล่อยลมเข้านะครับ แล้วทีนี้เราจะมา ทำการเก็บ วิธีเก็บก็คือ อันนี้คือวาล์วที่ เรานำลมเข้านะครับ วิธีคือให้เราดัน วาล์ว ไปอีกด้านหนึ่ง และทำการม้วน เก็บจากด้านท้ายมานะครับเนี่ยด้านนี้นะ เป็นด้านทึบๆเนี่ย อันนี้คือปล่อยลมออกนะ
내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를.
หยิบแหละ แล้วก็ ใส่วาล์วเข้าที่เดิม เหรอ
มันล้วนๆเลยอ่ะ